มิถุนายนนี้สั่งจริง ปรับจริง จับจริงสำหรับคนขับขี่รถจักรยานยนต์ไม่สวมหมวกกันน็อกปรับ สองพัน บาท ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับตำรวจเขาจะมีการออกโครงการจับจริง ปรับจริงสำหรับผู้ขับขี่ และผู้โดยสารรถจักรยานยนต์ไม่สวมหมวกนิรภัยนะครับตามแผนปฏิบัติการถนนปลอดภัยเพื่อหวังลดสถิติการเกิดอุบัติเหตุทุกปี ถ้าเราไม่ใส่หมวกกันน็อกเนี่ยนะครับตามพรบจราจรทางบกมาตรา หนึ่งสองสอง เนี่ยปรับไม่เกิน สองพัน บาทตามกฎหมายใหม่นะ ส่วนสำหรับคนซ้อนท้ายล่ะว่าไงอ่าเราใช้ Grab ใช้วินหรือใช้แอปพลิเคชันเดินทางใช่ไหมครับ ช่วงเวลาเร่งด่วน ผู้โดยสารต้องใส่หมวกกันน็อกไหมมาดูกฎหมายกัน ตามกฎหมายเนี่ยนะครับ คนขับรถจักรยานยนต์จะโดนดำเนินคดี หากผู้โดยสารไม่สวมหมวกกันน็อก ก็แปลว่าคนขับต้องใส่หมวก คนซ้อนก็ต้องใส่หมวก ถ้าคนขับใส่คนเดียว คนซ้อนไม่ใส่คนขับโดนปรับ แล้วถามว่าเด็กเล็กล่ะจะต้องใส่ไหมอ่าเด็กเล็กเขาว่าไง ก็ต้องใส่เหมือนกันมาดูกฎหมายของเด็กๆกันหน่อย เด็กที่นั่งซ้อนท้ายรถจักรยานต้องสวมหมวกนิรภัยเช่นเดียวกัน ไม่ได้จำกัดอายุนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าน้องๆหนูๆที่ไปกับพ่อหรือแม่ที่พาขี่มอเตอร์ไซค์หาหมวกไซส์ของน้องๆให้พอดีหัวด้วย อย่าเอาน้องๆที่ไม่ได้ใส่หมวกไปนั่งรถจักรยานยนต์ไม่งั้นเจอตำรวจเขาจับจริงนะ ถ้าเราขับขี่ในซอยถนนเปลี่ยวที่ไม่เจอด่านเนี่ยมันผิดกฎหมายไหมมันก็ผิดนั่นแหละครับ แต่เพียงแต่ว่าพอมันไม่เจอตำรวจซึ่งหน้าเขาก็เลยไม่จับ แต่เดี๋ยวนี้มันมีวงจรปิดใช่ไหมอ่าถ้าคุณเห็นว่าคุณขับรถจักรยานยนต์ทำผิดกฎหมายจราจรเขาก็ออกใบสั่งย้อนหลังได้ เว้นแต่ว่าคุณจะขับอยู่ในทุ่งหนองคลองนาที่ไม่มีอะไรเลยขับไปไม่มีอุบัติเหตุเลย อ่าคุณก็ขับไป อย่างไรก็ตามมีคนถามต่อมาว่าไอ้หมวกกันน็อกแฟชั่นแบบเปิดครึ่งหน้าเนี่ยมันใส่ได้ไหม หมวกกันน็อกแฟชั่น ฟังดีๆนะ หมวกกันน็อกแฟชั่น อย่างเดียวที่เราดูครับว่ามีมอกหรือไม่ ถ้ามีมาตรฐานอุตสาหกรรมก็แปลว่าใช้ได้แล้วครับ แต่หมวกกันน็อกเหล่านี้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะไม่มีมอก ถ้าหมวกกันน็อกที่ไม่มีมอกเนี่ย หมวกกันน็อกมันสำคัญตรงตอนที่มันน็อก ถ้ามันยังไม่น็อกมันก็ไม่สำคัญ แต่เวลาที่มันน็อกลงไปถ้าหมวกไม่มีมาตรฐานความปลอดภัย ก็แปลว่าเหมือนเราใส่หมวกที่มันไม่ safety อ่ะ พอเวลามันเกิดเหตุ ของที่มันต้องช่วยในการ safety มันจะไม่ทำงานครับ แล้วมีโอกาสที่จะโดนยึดรถไหมคนก็ถามกันมาเยอะเนาะ โดยทั่วไปเขาจะปรับอย่างเดียวแหละครับ ไม่มีใบขับขี่ไม่มีทะเบียน อ่า เท่านั้นนะครับ เว้นแต่ว่ารถจักรยานยนต์คันนั้น มีที่มาที่ไปไม่ถูกต้อง พอถูกจับกุม ถูกควบคุม ถูกตรวจสอบ ไม่สามารถแสดงเอกสารความเป็นเจ้าของรถหรือผู้ครอบครองได้อันนี้ก็ต้องรอให้เจ้าของรถ เจ้าของกรรมสิทธิ์ หรือผู้ครอบครองตามกฎหมายมารับคืนที่โรงพัก เขาก็ไม่ได้ยึดเป็นของหลวงแล้วครับ เขาก็อายัดไปตรวจสอบที่โรงพักเท่านั้นเอง แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ เคยเจอประสบการณ์ด่านตรวจหมวกกันน็อกแบบไหน ฮาๆบ้างไหมฮะ คอมเมนต์มาให้ฟังหน่อยครับ